ครับผม สิบโมงนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ครับ ที่ เขื่อนต้นน้ำโครงการเนื่องมาจากพระดำริลำเชิญเมฆเดินทางจากตะวันตกเฉียงเหนือฮะมา ตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ เมฆกลุ่มนี้จะทำให้ ตำบลชุมแพ น้ำนองเต็มทุ่งเลยเดียวกันครับ วันนี้มีบุญบั้งไฟฮะบั้งไฟตกครับ วันนี้ มาไล่ มาไล่ดูควันอะไรเกิดขึ้นบั้งไฟตกขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาไฟไหม้สูไฟไหม้โอ้ยมาดับไฟต่อกันเด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นไงคือใหม่เนาะบัดนี้เนาะ เอา มาสิแม่มานี่บังไฟตัวนี้ โอ้ยบ้านไหนจุดบังไฟเนาะบัดเนี่ยโอ้ยฟองฟองฟอง ไฟไหม้เฟียง ไฟไหม้เฟียงบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ย บังไฟผู้ใด มาสิแม่มึงเอ้ย โอ้ย หางสมบูรณ์ หางสมบูรณ์ดีลงดี แต่ไฟไหม้ โอ้ยย้อนหัวบ่เผาได้ดิหัวบ่เผาแท้ๆว่าแล้วว่า ตาย บ้านไหนจุดบังไฟเนาะบ้านนี้เนาะ โอ้ยฟ้องฟ้องคุยบ้าน บ้านไหนครับจุดบังไฟมือนี่ โอ้ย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  โอ้ย มาสิแม่มันเนี่ยขมุท่านดิบไดดาอีหลี เฮ็ดจังไดพี่น้อง เอาเอาเดี๋ยวผลกันสิมาเดี๋ยวที่ดับเองดูบุส่งเนาะ โอ้ยขวดพ่อขวดแม่มันนี่ คือดีแท้บ้านไหนจุดบังไฟ ฟ้องฟ้องบังไฟเด้ออย่าฟ้องคอยเอาเอา โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ย โอ้ยดีแท้ดีแท้ หางสมบูรณ์ หัวบ่เผาว่ะเด้ มันมาหอดพื้นตัวนี้ โอ้ย สามร้อยเก้าสิบเฮ้หรือสี่ร้อยตายพี่น้อง มาดีแท้ ยิงสิประจุดอีกเนี่ยเด้อ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย หางดี ลูกสมบูรณ์ครับบ่ขาดตาย